I know you told your friend you're not okay.
ยากอยู่ครับผมยากอยู่ มีฮิวมีฮิวมี
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
ฮิว มีเกิดมีเกิดมีเกิดมี เกิด
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
มันไม่ตุยนะ เฮ้ย ไม่ตุย แล้วฟอร์เรนละโอ้โหลำมัน จัด
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to
อันนี้คือตัวแก้ฟอร์เรนเห รอวะทุกคน อันนี้ตัวแก้ฟอร์เรนเหรอมันเหมือนขาด อะไรทุกคนขาดตัวยืนนี่แหละ
as you fade away. As you fade away.
ชุบได้ละ ไม่ต้อง ชุบ
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday.
เก็บไป
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
โอ้ยดันออกให้ ดันออกให้จ้า
All of a sudden I don't look at anything the same way.
มันมีเกิดว่า
Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
ไม่มีเกิด สวยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
สวยครับผมสวยแปลกๆ
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
ละตรงนั้น แปลกๆจริง
I never really asked to be brought into this place.
โอเคโอเคสวยสวย สวย
You wanna love me?
เจ็บเจ็บ
Well then baby I have a taste.
slow แบบตลอดไป
All the highs and the lows, no you'll never be the same.
เอลสู ยังต้องกดออกครับผมบา
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
บาริก ไม่เกิดคุณสกายคุณผมก็มีหนึ่ง
If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
ทีปึ๊กเข้าไปเอาเลย
Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
โอเคเพื่อน ข้างหลังช่างช่างช่างเลย
I promise that I've never felt this way.
slow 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 ตลอดไป
I really hope that you will choose to stay through all the pain.
สนใจหมอนี้หน่อยหมอนี้มันเกินไปแล้ว
I know you told your friend you're not okay.
หยุดมันที ทำไมกูไม่เห็น slow เลยวะ
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
เอาใครเป็นไปได้ยังไงนะเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงนี่มันจะรอดอยู่
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
เออไม่ตุยที จะอึดไปไหนเนี่ย
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
โอเค สวย นี่เราเล่นอย่างนี้เลยเล่นอย่างนี้เลย
As you fade away.
ตีป้อมหน่อยครับพี่จุยตีป้อมหน่อยครับ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
As you fade
อ่าแปลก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 จริงแปลกกูยืนอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยกูไม่ใช่แท้งกูเป็นโรมมิ่งสายบางบางโอ้ยเอาหายเลยแวเลตกินข้าวแซ่บเกินเนี่ยมันต้องอย่างนี้ทุกคนสาย slow มันต้องอย่างนี้นะมันต้อง slow อย่างนี้เลยอ่ะเฮ้ยเพื่อนลำคำไม่อยู่คุณสกายป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อนอย่าหิวอย่าหิวป้อมหน่อยได้ไหมช่วยเจ๊หน่อยเจ๊อีกสี่วิเจ๊จะหมดแล้วสวยคุณสกายแท้งแบบตลอดไปคุณสกายแท้งตลอดไปเฮ้ยนายบอกว่าตลอดไปไงตลอดไปมันไม่มีจริงคนเคยรักที่สุดก็ทิ้งฉันไปรู้ดีถึงเขาจะบอกว่ารักเท่าไรไปละ
สนใจเติมเกมทักเพจเทนกุตี้ช็อปหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับ เติมผ่าน OpenID ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการโกงแน่นอน ทักไปได้เลยนะครับ
แห้งเลยนะมันบรูฟบรูฟเลยนะผมแล้วก็มีอุ้ยตีมี่ด้วยนี่มาโอ้โหทุกตัวสรุปกูแพ้แล้วเกมนี้น่าจะเยอะว่ะจะเยอะจริงมันมีอันติด้วยทุกคนเบลมันเยอะกว่านะคุณสกายผมตามเบลหนึ่งอะ กับตันมาโวริกโอเคสวย ยากอยู่ครับผมยากอยู่มีฮิวมีฮิวมีฮิว มีเกิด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  มันไม่ตุยนะเฮ้ย ไม่ตุย แล้วฟอร์เรนละโอ้โหลำมันจัด อันนี้คือตัวแก้ฟอร์เรนเหรอวะทุกคน อันนี้ตัวแก้ฟอร์เรนเหรอมันเหมือนขาดอะไรทุกคนขาดตัวยืนเนี่ยแหละ ชุบเลยเหรอ ไม่ต้องชุบ เจ็บไป โอ้ยดันออกให้ดันออกให้จ้า มันมีเกิดปะไม่มีเกิดสวยเยี่ยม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  สวยครับผมสวยเอ้ยแปลกๆละตรงนั้นแปลกๆจริง โอเคโอเคสวยสวยสวยเยี่ยม เจ็บเจ็บโลแบบตลอดไป เดี๋ยวสูยังต้องกดออกครับผมมาวริก ไม่เกิดคุณสกายก็ผมก็มีหนึ่งทีปึ๊กเข้าไปเอาเลย โอเคเพื่อนข้างหลังช่างช่างช่างเลย slow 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 ตลอดไป สนใจหมอนี่หน่อยหมอนี่มันเกินไปแล้วหยุดมันที ทำไมกูไม่เห็น slow เลยวะ เอาใครเป็นไปได้ยังไงนะเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงนี่มันจะรอดอยู่ เออไม่ตุยที จะอึดไปไหนเนี่ย โอเคสวย นี่เราเล่นอย่างนี้เลยเล่นอย่างนี้เลย ตีป้อมหน่อยครับพี่จุยตีป้อมหน่อยครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อ่าแปลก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 จริงแปลกกูยืนอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยกูไม่ใช่แท้งกูเป็นโรมิงสายบางๆโอ้ยเอาหายเลยไวโอเลต กินข้าวแซ่บเกิน เนี่ยมันต้องอย่างนี้ทุกคนสาย slow มันต้องอย่างนี้นะมันต้อง slow อย่างนี้เลยอ่ะ เฮ้ยเพื่อนลำคำไม่อยู่คุณสกาย ป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อนอย่าหิวอย่าหิว ป้อมหน่อยได้ไหมช่วยเจ๊หน่อยเจ๊อีกสี่วิเจ๊จะหมดแล้ว สวยคุณสกายแท้งแบบตลอดไปคุณสกายแท้งตลอดไป เฮ้ยนายบอกว่าตลอดไปไงตลอดไปมันไม่มีจริงคนเคยรักที่สุดก็ทิ้งฉันไป รู้ดีถึงเขาจะบอกว่ารักเท่าไร กูไปละจริง มันคงไม่มีใครแบบวีล่าโผล่มาจู๊ปูจู๊อะไรเงี้ยไหม คงไม่มีนะ มันไม่มีใครเอาพี่ลงแล้วแหละ บรรดา fighter โดน อยากเออเจ้าเจฮูกดให้ไม่ทันด้วย ชิปไก่จังหวะนี้ชิปไก่ละ โทษครับพี่ชุยโทษครับ จะยิงฟรีก็คิดเยอะๆหน่อยเนาะเพราะว่าพี่นี่คือของแท้แท้วานะครับ จะคือจะฟรีนี่ก็จะ อุ้ยชิปหายละกู แปลกๆจัดแปลกๆจัดเกินกูตายแน่นอนจังหวะนี้เฮ้ย เอาแล้ว คุณสกายเป็นคนเดียวที่เหลือรอดไม่ต้องตายนะคุณสกายปล่อยปล่อยปล่อยได้ยันในเลย ในเลยในเลยในเลยปล่อยได้ยันสุดอะได้ยันสุดอะไม่ต้องรีบ dark เราเกิดอยู่แล้วเราคลิปกลางเราเกิดใจเย็นเล่นใจเย็น ไม่เป็นไรปล่อยไปปล่อยไป เราพร้อมเราก็เซตใหม่เซตใหม่เซตใหม่ไม่เป็นไรเฮ้ยไม่ไม่ แหม เหมือนจะเล่นๆนะแต่เขี่ยไปเขี่ยมานี่คือจะวูบนะผมจะวูบเหมือนกันนะ ฝั่งมันนะไม่ใช่ฝั่งเรามันจะวูบเหมือนกันนะ เอาจัดเข้าใจตัวละครแบบอย่างท่องแท้ <coughs> ไป คือดีนะโดนไม่เยอะทุกคนแต่ถ้าครั้งหน้าเนี่ยโอกาสที่จะแก้ตัวเนี่ยจะน้อยลงแล้วนะ ต้องเล่นดีๆละ ติดแท็บติดแท็บ เดี๋ยวสู่มันไปแล้วนะอุ้ย ระวัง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 เจ็บนะ ชิปหายใจเย็นทุกคนรอรอครบก็ได้รอครบก็ได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เชี่ยแปลกๆจริงแปลกๆจริงเฮ้ยไหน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  มีเกิดมีเกิด โอเคเอนโซตาย เรายังมีกลางอยู่ ถอยก็ถอยก็ถอย damage ผมโคตรเบาเลยคุณสกายชิปหายคุณสกายโดนกูไปก่อนละ เออเชี่ย เฮ้ยชิปหายแล้วแทงไม่ work ทุกคน damage อย่างเบาเว้ยเลยล่างไปละ ไม่กันมึงตุยกูบอกเลยไม่กันมึงเกียมเลยล่ะ มีมันส่งคนไปกันแล้วว่า กดผิดกดผิด เฮ้ยตัวมีอะไรแก้ได้อยู่ ulti ต้องแม่นทำเมื่อกี้ รึมโมย ยิงเป็น mage เลย ตัวไหนอะ อ๋อเอลสัวเหรอตัวมันจังไรจริงครับผม คือผมต้องออกเวทละเอลสูว่าแม่งเกินไปแล้วทุกคนต้องออกเวทละ ต้องผันตัวตัวเองมาเป็นเวทนะผมค่อยๆผันตัวช้าๆนะ เอลสูไม่งั้นเอลสูมันฟรีไปทุกคน มันล่อเข้าไปในป่ากูจะหลุด มึงบ้าปะเนี่ยไอ้เวนเอาชิบหายละกูอยู่คนเดียวนี่หว่า ดาเกิดนี่เลนล่างต้องทำนะ กูสกายกูก็แยกดันไม่ไหวละแม่งดันอยู่คนเดียวเลยเห็น โหนดไปจงโหนดไปซะ สวยสวยสวย ไปละ หมดแล้วตอนนี้หมดแล้วเหมือนกัน ค่อยๆเซตไปเรารอได้นะเรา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 นำอยู่เราไม่ต้องรีบนะ เรารอได้เรารอได้อุ้ยโดนวะ ปิดเอนโซได้นะ ให้ผมเปิดก่อนนะให้ผมเปิดก่อนนะ ปิดได้ปิดได้ปิดได้เฮ้ยฟอร์เรนโดนอยู่ ชิบหายต้องปิดว่ะต้องปิดจริงต้องปิดจริง เฮ้ยสวนฟอร์เรนได้สวนตัวหนึ่ง มันวิ่งอย่างนั้นได้ยังไงวะมันชิวขนาดนั้นเลยเหรอ เฮียเดี๋ยวนะกูว่ากูไม่ได้ปิดละกูว่ามาโดนปิดแล้วตอนนี้ โอ้ไม่ได้อะไรเลยโอ้โหมันวิ่งอ้อมโลกทุกคนชีวิต ได้ dark นะผมไป dark ดีกว่า เติมเพื่อนก่อนคุณสกายมีอะไรปะมีอะไรอยู่ปะ โอเคสวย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 ไปรับเพื่อนก่อนรับเพื่อนก่อนกู ลำแซบจัด สโลว์อยู่สโลว์อยู่ ซูก้ามันตัดเวฟนะแต่ว่าไม่น่าทันแล้วล่ะดูทรง เย้เกมแบบแปลกๆผมไม่ได้ทำอะไรนะบอกเลยนะว่า ถ้าใครจะเล่น Annette roam แล้วออกอย่างนี้นะ อย่าเล่น <laughs> ไม่ได้มีอะไรเลยประโยชน์ไม่ได้มีอะไรตัวผมไม่ได้มีอะไรตัวประโยชน์หาประโยชน์ตัวเองไม่มีเลยนะจริงทุกคน ไม่มีประโยชน์เลยตอนเนี้ย ไม่มีประโยชน์เลยจริงแต่อ่าอ่าฮะ ดูหลบก่อนหลบก่อนยังไงดู เห็นไหม มาดริดแซงนำบาเยิร์นสองหนึ่งฮะ มาดริดแซงนำบาเยิร์นสองหนึ่ง โจเซลูเหรออ่านว่าอะไรว่าเมาส์สองโคตรดราม่า <laughs> โอ้โห ดีนะ <laughs> จริงปะเนี่ย ผมได้ วี พี ได้ไงวะงง กูทำอะไรเนี่ย ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ตัวนี้มันไม่มีอะไรเลยทุกคนรู้สึกไม่ได้ทำอะไรเลยเกมแม่งบั๊กจริง นอนแล้ว